ได้อ่านข่าวและติดตามภาพของเธอมามากมายในหน้าหนึ่ง ว่าแต่เธอคนนี้เป็นคนแบบไหน วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับเธอในแบบใกล้ๆ เพื่อเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของสายป่านอภิญญา
วันหนึ่งชีวิตของป่านตื่นมา อาบน้ำ ขับรถออกมาจากบ้านแล้วแต่ว่าไปเรียนหรือไปทำงาน ถ้าไปเรียนก็ไปเรียนเลิกเรียนก็ไปทำงานทำงานยันดึกกลับบ้านนอน แค่นี้เอง การทำงานของป่านนะคะที่จริงแล้วป่านค่อนข้างเป็นคนจริงจังกับการทำงานมากๆเวลาทำงานเนี่ย ต้องใช้สมาธิเยอะมากแล้วก็ คือเป็นเพราะว่าปกติแล้วป่าน จะทำ เฉพาะภาพยนตร์ซะส่วนใหญ่ด้วยแหละแล้วก็การทำภาพยนตร์แต่ละเรื่องเนี่ยต้องใช้ความ เขาเรียกว่าอะไร concentrate กับมันค่อนข้างเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทเรื่องของ การระบบความคิดการพูดคุยแลกเปลี่ยนกับผู้กำกับกับ เจตนาจริงๆของบทแล้วคือบางทีปันก็ต้องแบบมีปรึกษา acting coach ด้วยแล้วก็ คือได้พูดคุยกับนักแสดงร่วมคนอื่นๆด้วยก็เป็นอะไรที่ช่วยปันได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกค่ะก็แค่พวกเราทุกคนน่ะมาตกลงกันให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนว่าเราอ่ะจะเลือกใครแล้วก็นัดกันไปเลือกตั้งก็เท่านั้นเอง
เลือก นั่งคุยกันเติมนั่งคุยกันนี่แหละจนกว่า
นั่งคุยกันเนี่ยแหละค่ะทำไมอะแม่ ก็ยังดีกว่าให้มายกพวกตีกันหัวล้างข้างแตกแบบเนี้ย
แล้วก็เวลาปั่นทำงานอย่างเงี้ย เหมือนกับว่า ปั่นจะพูดคุยค่อนข้างน้อย โทรศัพท์บ่อยแต่ว่าโทรแค่เหมือนกับว่าโทรแป๊บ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 วางอะไรเงี้ยอย่างคุณแม่โทรมาก็จะบอกแม่ทำงานอยู่แต่ว่าเลิกกี่โมงส่วนมากจะให้พี่ที่ไปด้วยเป็นคนรับโทรศัพท์มากกว่าคือเวลาทำงานเนี่ยปั่นจะ ปลีกตัวออกมาซะส่วนใหญ่ ตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยช่วงที่ป่านรู้สึกว่าป่านผ่อนคลายที่สุดก็จะเป็นเวลาพักนั่นแหละ ป่านจะได้ เล่นได้พูดได้คุยคือจะเป็นช่วงที่ป่านพูดค่อนข้างเยอะสุด คือพักก็คือพักกลางวันแบบพักจริงจังเลยนะพักที่เขาเบรกกันเลยเบรกกองเลยแต่ว่าในขณะที่ป่านพักคนเดียวแล้วคนอื่นยังทำงานอยู่อย่างเงี้ยป่านจะพูดค่อนข้างน้อยจะกินขนมหรือไม่ก็จะหลับเงียบๆมากกว่าไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยอะไร
ให้เลือกเมนูหนึ่ง
ส่วนใหญ่ที่เธอกินมีน้ำตาลอยู่ในนั้นทั้งนั้นแหละ
จำไม่ได้อร่อยมากหนูขอข้าวกินคือแบบหนูไม่กินข้าวที่ไหนเลย
ตอนแรกเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายมากสำหรับอาหารมันนะกินทุกอย่าง อยู่ง่ายกินเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะมาเรื่องมากเมื่อประมาณ1ปีที่ผ่านมานั่นแหละเพราะว่า เริ่มไม่กินข้าว พอเริ่มไม่กินข้าวเนี่ยเริ่มยากแล้วเริ่มกินแต่กับ พอไม่กินข้าวกินแต่กับหลังๆมาก็เริ่มไม่กินของทอดไม่กินของทอดเริ่มไม่กินแกงกะทิ พอเริ่มไม่กินแกงกะทิเสร็จปุ๊บมาช่วงกินเจ ไม่กินอะไรเลย <laughs> สักอย่างหนึ่งเพราะว่ากินเจมันจะมีแต่แป้งใช่ปะก็ไม่กินแป้ง แล้วก็ ไม่กินของทอดด้วยเต้าหู้ทอดเผือกทอดอะไรกินไม่ได้ก็เลยต้องพกโปรตีนเกษตรแต่ว่าพอออกเจปุ๊บ ก็ เห็นหมูเห็นเนื้อสัตว์ ก็จะแบบเห็นหมูที่เขากำลังจะไปฆ่าอะไรรู้สึกว่าสงสาร ก็เริ่มจะไม่กินหมูอีก จนตอนนี้เริ่มอยู่ยากแล้ว <laughs> ถ้าเห็นแบบว่ากลางวันก็จะกินน้อยมากอะไรเงี้ยจะแบบกินขนมซะส่วนใหญ่ค่ะในระหว่างวัน ข้าวไม่กินเลย
Selector. Making moves, yeah, on the dance floor. Gotta move on, dancing, yeah.
ส่วนมากจะได้พักประมาณอาทิตย์ละ1วันค่ะ นอกจากบางอาทิตย์ที่แบบว่าคิวถ่ายมันไม่ได้จริงๆแล้วแบบเขาก็รีบมาอะไรอย่างเงี้ยตามที่กองถ่ายเขาก็เร่งมาอะไรเงี้ยก็โอเคทำก็ทำไม่มีปัญหาอะไรคือพักมันก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วพักมันก็เที่ยวเล่นเฉยๆเสียดายตังค์ <laughs> ไม่ค่อยได้ไปไหนโชคดีที่ป่านเป็นคนเจอแต่เพื่อนที่ดีๆทั้งนั้นเลยในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่เพื่อนดีๆหรือว่าเป็นเพราะว่าป่านเลือกคบเพื่อนก็ไม่รู้พอเพื่อนที่รู้สึกว่าแบบจะไม่ดีปุ๊บก็เลิกคบไปเลย
It's beautiful, I'm a fool, try to save you from the rainy days. Looking back down the track, I'm the one who carried all you weight.
ตอนแรกเคยคิดว่าตัวเองเนี่ย เป็นพวกแบบว่ารังเกียจสังคมนึกออกว่าเพื่อนน้อยอะไรเงี้ยแต่หลังๆมาไม่คบคนนู้นไม่คบคนนี้จนหลังๆมาเพื่อนแม่งหายไปหมดแล้วอะไม่รู้ว่ารังเกียจสังคมหรือสังคมรังเกียจกันแน่เพื่อนอะมีเยอะ สนิทน้อยเท่านั้นเอง
แต่ก่อนซื้อให้ปัดอะไรนะก่อนโอ๊ยไม่ต้องซื้อก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยปัดทำไมวะ จับห้ามจับตัวห้ามจับตัว
มันคุยเหมือนที่วัยรุ่นปกติที่คุยกันนั่นแหละก็มีเหมือนกันนั่นแหละกอไก่มอม้าอะไรอย่างเงี้ยปกติทุกคนก็ต้องพูดอยู่แล้วเหอะเดี๋ยวนี้มันเห็นเด็ก12เด็กป.5 มันก็ไอหอหีบไอสอเสือเอามาให้กอไก่บ้างสี่มอม้าอย่างเงี้ยนึกออกปะมันเป็นปกติอะไม่ต้องแบบว่า คุณคะคุณเพื่อนเอาอันนี้มาให้เพื่อนหน่อยสิอย่างเงี้ยหรอจักรจีจักรแล้ว เวลาเจอโต๊ะพูลที่วิ่งเข้าใส่เลย ชอบเล่นพูลมากเหมือนกันเคยแบบไปกัมพูชาเล่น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 อยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ย แล้ว มีฝรั่งเขาเห็นแล้วเขาก็คงแบบหมั่นไส้อะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยแข่งกับป่านเขากับผู้หญิงของเขาแล้วก็ป่านกับเพื่อนป่านเนี่ยแข่งกันแล้วก็มีกับการวางเงินกันอะไรอย่างเงี้ย เราชนะ แล้วมันธรรมดาที่ต้องชนะอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วก็ให้ในตรงเนี้ย มีของกลางลูกสีขาว แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็น ลูกสีลูกสีเต็ม
ที่จริงแล้วพื้นฐานของป่านเป็นคนรักความสบายมากไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตการตื่นนอนการแต่งหน้าการแต่งตัว นั่นแหละเป็นคนทำอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าสบายตัวเองมากกว่าแต่ว่ามันก็จะมีเป็นพักๆช่วงๆแหละที่ว่า ช่วงนี้รู้สึกว่า เราชอบสนใจด้านนี้แล้วก็แต่งแล้วว่าป่านเป็นคนแต่งแบบ แต่งแล้วมันก็หมดไปกับมันเยอะมากเลยนะเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยแล้วพอเบื่อก็ไปขายเป็นคนที่เปลี่ยนผมแล้วทุกอย่างในตัวเปลี่ยนหมดเลย หน้าเปลี่ยน แล้วดูบุคลิกเปลี่ยนเลยก็เลยรู้สึกว่าชอบเปลี่ยนผมมาก ร็อกค่ะ ไม่ใช่ร็อกเกอร์แต่เป็นแบบ rockabilly เป็นแบบยุค50อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าฟังออกมาขนาดนี้แล้วยังรู้สึกว่าติดภาพป่านกับ คือป่านก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าป่านก็รู้ว่าแบบวิธีการตอบคำถามของป่านมันค่อนข้างชัดเจนอะไรเงี้ยมันยากที่จะแบบยอมรับได้นะเอาเป็นว่าถ้าเจอป่านอะ ก่อนที่จะตัดสินป่านอะเป็นอยากให้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของป่านก่อนมากกว่า
นี่แหละคือตัวตนที่แท้จริงของสายป่านอภิญญา ช่วงหน้าเราจะพาคุณไปฟังความรู้สึกที่แท้จริงอีกครั้งของเธอในฐานะดาราหน้าหนึ่ง
เป็นดาราหน้าหนึ่งวันนี้ก็รู้สึกดีใจคนที่ปิดใจกับป่านก็อยากให้เปิดใจให้กว้างขึ้นเท่านั้นเองค่ะก็อยากฝากไว้ ไม่รู้จะฝากอะไรเดี๋ยวรอค่ะแค่นี้ดีกว่า
ห้ามพลาดคำตอบสำคัญช่วงหน้า